สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเรื่องของด้วง แอบกระซิบหน่อยนะครับว่าคลิปนี้มีของแจก ต้องดูให้จบนะ สำหรับ อี พี นี้นะครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเลี้ยงด้วงกว่างตัวเต็มวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วงกว่างอะไรก็ตามนะฮะด้วงเฮอร์คิวลิสด้วงสามเขาหรือด้วงกว่างชนไทยบ้านเราก็ได้ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะพูดเกี่ยวกับด้วงกว่างทั้งหมดนะครับ ส่วนด้วงครีมจะแบ่งไปอีกคลิปนึงเนาะเดี๋ยวรอมีเอ่อ พระเอกของเราเป็นที่เป็นด้วงครีมมาก่อน จะได้มีอะไรถ่ายนะครับ สำหรับ ผู้ที่เริ่มต้นการเลี้ยงนะครับให้พูดถึงตั้งแต่เลี้ยงหนอนก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับเลี้ยงหนอนเลยนะครับก็คือ ตาชั่งนั่นเอง ถามว่าทำไมต้องมีตาชั่ง ก็เพราะว่าหนอนด้วงนะครับยิ่ง น้ำหนักเยอะยิ่ง ออกมาสวย หมายความว่าถ้าหนอนด้วงได้รับอาหารที่ดี กินอาหารได้เยอะอยู่ในอุณหภูมิที่ดีน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ส่งผลให้ตัวเต็มวัยออกมายาวใหญ่นั่นเอง ถ้าหนอนน้ำหนักน้อยหรือเกิดอาการน็อกแมสที่แบบ กินได้นิดนึงแต่ว่ารีบเข้าแด้แล้วก็จะน้ำหนักน้อยลง อ่าสำหรับ ตาชั่งแบบนี้นะครับขอให้ น้องๆใช้เป็นตาชั่งแบบกรัม ชั่งออกมาเป็นหน่วยที่เป็นกรัมไม่ใช่กิโลกรัมนะฮะ จะได้ง่ายต่อการบันทึกเนาะเพราะว่า บางชนิดแค่แบบไม่กี่กรัมแค่นั้นเอง สำหรับตาชั่งนี่ก็ราคาประมาณร้อยนิดๆนะ ร้อยนิดๆร้อยกว่าบาทแต่ว่าใช้อันใหญ่ๆหน่อยแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทนิดๆเองก็ ไม่ได้แพงอะไรมากฮะแต่ว่าจำเป็นนะเพราะว่าชั่งได้ตั้งแต่หนอนด้วงกว่าง เล็กๆหรือหนอนด้วงที่แบบ ใหญ่ๆอย่างเฮอร์คิวลิสเลยก็ว่าได้ นะครับยังไงก็จำเป็นต้องมีเหมือนกัน เพื่อแบบ อ่าชั่ง เพื่อดูพัฒนาการของหนอนด้วงต่างๆเนาะ อ่ะ ต่อไปก็จะพูดถึงตัวเต็มวัยละ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ที่เลี้ยงกัน ด้วงกว่าง ที่เห็นบ่อยๆก็คือ ปอกอ้อยลักษณะนี้แล้วก็ห้อยไว้ตามข้างทางเนาะ ที่เราเห็นเขาขายด้วงกว่างกันซึ่งแบบนี้ก็เลี้ยงได้นะครับเลี้ยงได้เลยสำหรับด้วงกว่างทั้งด้วงกว่างเฮอร์คิวลิสก็เลี้ยงแบบนี้ได้ เนาะ สามเขาก็เลี้ยงแบบนี้ได้ด้วงกว่างทุกชนิดเลี้ยงแบบนี้ได้เลยแล้วก็ต้องมี อ่าเขาเรียกว่า หลักมัดกวางเพื่อแบบมัดเขาไว้สวยให้สวยงามไม่ให้แบบด้วงบินออกไปที่ไหนด้วย แบบนี้ก็ประหยัดงบประหยัดทุนไปนิดนึงก็ไม่กี่บาท แล้วก็เป็นอาหารของมันได้ด้วยนะฮะสำหรับอ้อย แขวนไว้สวยๆเลยแต่ว่าข้อเสียก็คือแบบถ้าเลี้ยงไว้ในบ้านอย่างเงี้ย พวกจิ้งจกพวกตุ๊กแกอาจจะมารบกวนด้วงของเราได้นะครับ ก็ ระวังเรื่องพวกนี้ไว้นิดนึงเนาะ อันต่อไปที่ต้องมีก็คือ ที่ป้อนอ้อย จะเรียกว่าที่ต้องมีก็ไม่ได้ก็แบบ มันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ชนิดเนี้ยไอ้ไม่ใช่ชนิดนี้ไอไอเทมอันเนี้ยก็ ใช้สำหรับเลี้ยง ด้วงครีมก็ได้นะเพราะว่าแค่ใส่น้ำหวานตรงที่มีอ่าตรงที่เขาทำที่ใส่น้ำหวานให้ก็ อ่าให้ด้วงกินได้เลย ง่ายมาก พระเอกของเราก็กินใหญ่เลยฮะผมใส่ไว้นิดนึงละ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นิ่งๆนะฮะ ส่วนอันเนี้ยเขาเอาไว้ใช้กับอ่าพวกที่แบบ ขุนเอาไว้พร้อมชนนะฮะเอาไว้ไปแบบลงสนามกัน ด้วงจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลามาแงะอ้อยหรือแงะอะไรกินน้ำหวานก็ให้น้ำหวาน กินได้เลยแบบรวดเดียวทีเดียวจบ อ่าพระเอกของเรา สำหรับอันเนี้ยก็อันละสามสิบห้าบาทนะครับ ทางเพจก็มีจำหน่ายอยู่สามสิบห้าบาทสามอันร้อย มาถึงอันต่อไปก็คือกระปุก กระปุกในการเลี้ยงด้วงก็ มีตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยนะครับอย่างที่ผมถืออยู่ก็อันละสิบบาท มีฝาปิดที่แน่นหนาแล้วก็เอามาเจาะรูระบายอากาศให้ด้วงด้วยนะฮะ แบบนี้เลย อันละสิบบาท หรือจะเป็นอันใหญ่ๆอย่างนี้ผมซื้อมาประมาณเจ็ดสิบเก้าบาทมั้ง แล้วแต่ที่ด้วยนะครับก็ แล้ว ตามต้นทุนเนาะ อ่ะอันนี้อันใหญ่สุด แบบที่ ใส่ของอะไรทั่วไปได้เนาะ แต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแปดสิบเก้าถึงร้อยนิดๆมั้งถ้าจะไม่ผิด อย่างอันเล็กเนี่ยสิบบาทก็ ใช้เลี้ยงได้เลย เหมาะสำหรับแบบพกพาพกเอาด้วงไปแบบไปลงสนามหรือไปที่อื่นเคลื่อนย้ายได้สะดวกเพราะว่าใช้พื้นที่น้อยแต่ว่าอันใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันสีน้ำเงินเนี่ยมันมีฝาล็อกที่แบบแน่นหนา แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมมัน เป็นพลาสติกใสทำให้มองเห็นด้วงได้แบบง่าย มองเห็นได้สวยงามเลยก็ แนะนำนะฮะ แล้วแต่ความสะดวก ส่วน อันใหญ่ๆทางนั้นก็ เลี้ยงได้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็อย่างหรูหน่อย ราคาเริ่มตั้งแต่หลักสิบก็มีเหมือนกันถึงหลักร้อยร้อยหลายร้อยเลยแหละ แต่เนี้ยมันสวยมันทำมาเพื่อเลี้ยงแมลงโดยเฉพาะ มีรูมีอะไรให้เรียบร้อยโอ้ สักครู่ครับ แรงไปหน่อยอ่ะมีฝาปิดมีอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็พลาสติกใสทนทาน เลี้ยงได้แบบ สวยๆเลยก็ว่าได้ เป็นเป็นกล่องที่ทำมาเลี้ยงแมลงโดยเฉพาะนะฮะ อันนี้ เก็บของออกก่อนอ่ะ ต่อไปก็คือโหลที่เป็นกระจกนะครับ หรือโหลปลากัดก็ได้ สำหรับใครที่จะเลี้ยงเนี่ยก็หาอะไรมาปิดข้างบนไว้หน่อยนะครับ กันแมลงบินออกเนาะ ก็สำหรับโหลนี้นะครับ ก็เป็นโหลปลากัดนี่แหละที่แบบไม่สามารถ เลี้ยงปลากัดได้แล้ว แบบมีการรั่วซึมอย่างเงี้ยก็เอามาเลี้ยงด้วงได้ แล้วก็วัสดุรองพื้นก็คือแมส แมสนี่คือแมสที่ใช้สำหรับเลี้ยงหนอนนี่แหละ ไม่ได้เป็นแมสพิเศษอย่างอื่น หรือใช้แมสที่เสื่อมสภาพจนกลายเป็นดินแล้วก็ได้นะครับ เป็นแมสที่เสียแล้วก็เอามา สามารถเอามารองพื้นด้วง เนาะรองพื้น กล่องเลี้ยงด้วงก็ได้ มันก็ดีอย่างคือมันชื้นแล้วก็ไม่คายความร้อน แล้วก็ เขาเรียกว่า ดูดซับของเสียได้ของเสียจากด้วงได้นะฮะ อันเนี้ยแนะนำเลย ส่วนต่อไปก็คือขี้เลื่อยนะครับ ขี้เลื่อยนี่ก็ เป็นขี้เลื่อยแบบเลี้ยงแฮมสเตอร์เลี้ยงอะไรพวกนี้ครับ ตามร้านขายสัตว์เลี้ยงก็จะมีเนาะ ราคาถูกๆเลยไม่กี่บาท มีตั้งแต่แบบยี่สิบบาทจนถึง หลัก ร้อย แต่ว่าใช้ได้นานเนาะ เพราะว่ามันอัดกันมา สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ก็ แนะนำให้เปลี่ยนบ่อยๆหน่อย เพราะว่า มันจะเน่า อาหารที่เราเอาไว้มันจะเน่า แล้วก็แมงหวี่มันจะตามมา ถ้าแมงหวี่นี่เข้ามาปุ๊บนี่ เอาออกยากนะครับ จะไล่มันไปให้พ้นนี่ยากมาก ต่อไปก็คือทิชชู่ ทิชชู่ที่ใช้เนี่ย แต่ไม่แนะนำให้ใช้ทิชชู่เปียกนะ เพราะว่าทิชชู่เปียกมันจะมีสารเคมีบางอย่าง ที่อาจเป็นอันตรายต่อด้วงได้ ก็แนะนำทิชชู่ธรรมดาชุบน้ำหน่อย นั่นแหละ อันเนี้ยประหยัด สำหรับจัดตู้เลี้ยงด้วงนะครับ ก็ใส่วัสดุรองพื้นเข้าไปใน โหลได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอันนี้คือ ใช้แมสนะฮะลกนิดนึงช่างมัน ใส่แมสลงไปในโหลแล้วก็ประมาณนึงนะฮะไม่ต้องเต็มไม่ต้องอะไรมากเพราะว่า จะ เอาเป็น ของตกแต่งอย่างอื่นที่ให้ด้วงสามารถเกาะขึ้นมาได้นะฮะ อย่างอันนี้คือใช้เป็นอ้อยก็ได้เลยก็ใส่ไปอย่างนี้แล้วก็เอาด้วงใส่ได้เลย ง่ายๆแต่ถ้าใครมีไม้อะไรตกแต่งก็ใส่ได้นะครับเป็นไม้ประดับอะไรต่างๆ ขี้เลื่อยก็ใส่กล่องเลี้ยงอย่างนี้เลยรองพื้นไปได้เลย ใส่ให้หมด ใส่ประมาณนึงนะครับ ก็ไม่ต้องท่วมมาก ไม่ต้องให้ด้วงมุดเล่นเนาะ ก็ใส่ประมาณเนี้ย เกลี่ยๆให้มันรองพื้นขึ้นมานิดนึง นี่เลย แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็ใส่อ้อยก็ได้ หรือใส่อาหารไป ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมเรื่องฝาปิดนะ ต้องมีฝาปิดที่แน่นหนาด้วย ไม่งั้นด้วงอาจจะปีนออกได้ อ่า เดี๋ยวขอเคลียร์ของออกก่อนนะฮะ สักครู่หนึ่ง ต่อไปก็คืออาหารของด้วงนะครับ อ่า ด้วงเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีปากเคี้ยว ไม่มีฟัน ไม่มีอะไรนะฮะ แต่ว่ามีอวัยวะที่สามารถดูดซึมน้ำหวานได้ ดูดซึมที่เป็นพวกของเหลวเนี้ยได้ครับ ซึ่งด้วงจะรับอาหารทางนั้น อย่างแบบเนี้ยถ้าใครจะใช้พวกเป็นน้ำหวาน อย่างเฮลลูบอย น้ำเชื่อม น้ำอ้อย หรือน้ำตาลสดอะไรเงี้ย หรือน้ำผึ้งก็ได้นะครับ ด้วงก็กินเหมือนกัน ก็ถ้าเป็นของเหลวเนาะก็เอาใส่ที่ป้อนอ้อย เรียกที่ป้อนอ้อยแล้วกันก็เอาใส่อย่างนี้ให้ด้วงกินได้เลย ถ้าเป็นของเหลวมานะฮะ แล้วก็ถ้าปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้เป็นอ้อยเนาะ ที่เห็นกันปกติก็คือใช้เป็นอ้อย เพราะว่าอ้อยเนี่ยมีน้ำหวานอยู่ ให้ด้วงแท้กินอะไรเนี่ยปกติเลย เป็นอาหารที่คนนิยมมาก แต่หายากนะ หายากมาก ต่อไปก็คือผลไม้สุก ผลไม้สุกที่มีรสหวานทุกชนิดด้วงกินได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วงอะไรก็ตาม ด้วงกว่างด้วงคีมคือจะกินผลไม้สุกได้ แล้วแต่จะให้เลยแต่แนะนำให้เป็นกล้วยสุกไม่ก็มะม่วง แล้วก็พวกผลไม้เนี่ยก็ระวังอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีสารเคมีที่เคลือบกันแมลงอยู่ อันเนี้ยถึงแม้ว่าจะเอาไปล้างแบบดีๆแล้วก็อาจจะมีตกค้างอยู่นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรต่อด้วงได้ เพราะด้วงก็คือแมลงเนาะ ถ้าได้รับสารอาหาร เอ้ย สารเคมีพวกนี้เข้าไปก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ สำหรับน้องๆที่เอาผลไม้มาเลี้ยงก็ระวังนิดนึงเนาะ ถ้าใครหาแบบสองอย่างนี้มันยากมากก็แนะนำครับ ก็ไปเดินหาที่เซเว่นได้เลย หรือโลตัสเนี่ย นั่นก็คือปีโป้นั่นเอง ถามว่าทำไมด้วงกินปีโป้ได้ก็ปีโป้ก็คือน้ำหวานนะฮะ น้ำหวานที่เอามาทำในรูปเยลลี่เฉยๆ ทำมาจากน้ำหวานทั้งนั้นเลย ส่วนอันนี้ก็คือที่ตัดเจลลี่นะฮะ ก็ อันนึงแพงอยู่นะ สามร้อยกว่าบาทก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ หรือใครไม่มีทุนจริงๆก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าใช้ตัดเยลลี่ได้ง่าย ใช้มีดก็ได้เอาจริงๆอ่ะ แต่ว่าเด็กเล็กควร อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองในการใช้ของมีคมนะครับ อันเนี้ยอ่าแบ่งเป็นสองส่วนเพื่อที่จะประหยัดเนาะ จะได้ไม่ต้องให้ทีเดียวหมด สำหรับคนที่แบบจะให้เยลลี่นะครับ ก็ ใส่รองพื้นเสร็จแล้วก็ วางเยลลี่ไปอย่างนี้ได้เลย แล้วก็แนะนำให้หาเศษไม้แข็งๆ เศษไม้อะไรให้ด้วงเกาะได้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าด้วงมันหงายท้องหรืออะไรแบบเนี้ยมันไม่สามารถพลิกตัวได้ ถ้าไม่มีที่ยึดเหนี่ยวมันให้มันเกาะขึ้นมานะครับ ก็ พอด้วงมันหงายท้องเนี่ยก็อาจจะ เสียชีวิตได้ เนื่องจากด้วงหงายท้องปุ๊บก็ ใช้พลังงานในการพลิกตัวกลับ แต่ถ้ามันพลิกไม่ได้ก็ จะนอนอยู่อย่างนั้น จะพยายามพลิกตัวอยู่อย่างนั้น แล้วก็ ไม่ได้กินอาหาร ไม่ได้กินอะไรเสียพลังงานไปเรื่อยๆ ก็อาจจะเสียชีวิตได้เลย อันนี้ต้องระวัง ควรหาเศษไม้อะไรมาวางให้ด้วยนะครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่ก็จะใช้กล่องเล็กๆประมาณนี้ กล่องละสิบบาทเอง ก็ใส่อ้อยเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ ก็ เอาด้วงใส่ไปในนี้ได้เลย เลี้ยงอยู่ในนี้ แค่นี้เองครับ ก็ประหยัดเนาะ ไม่เน้นสวยงาม ไม่เน้นอะไรมาก แค่แบบด้วงอยู่ได้ก็พอแล้ว เอาพระเอกของเรามาก่อน อ่า นี่ เนี่ยครับ ให้กล่องมันมีขนาดใหญ่กว่าตัวด้วงประมาณนึงนะครับ ให้มันเดินได้อยู่สักนิดนึง กล่องนี่ก็ ด้วง ยาวกว่าครึ่งหนึ่งของกล่องประมาณหนึ่งส่วนสองนะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท แค่นี้ก็ เลี้ยงได้ละ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ป้องกันเรื่อง จิ้งจกตุ๊กแกอะไรมากินด้วงด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ที่ รับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปก็แจกไม้ผันนะฮะ เอาไว้เล่นกับด้วง พัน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 หน้าอย่างนี้ให้ด้วงมันคึกให้ด้วงมันตื่นพร้อมที่จะสู้นะฮะ อ่า เป็นเขาเรียกว่าไม้ผันกวางเนาะ ทำมาจาก เขาควายเผือกนะครับ อันนี้ ขนาดประมาณ สิบสามเซนติเมตร สวยมาก เป็นลายเขาที่สวยด้วย นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้า ใครอยากได้ก็กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ หลังจากคลิปนี้ลงแล้วประมาณ ห้า วันผมจะมา สุ่มจากคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเม้นกี่อันก็จะมีสิทธิ์แค่หนึ่งนะครับ ผมเรียงตามชื่อเนาะชื่อคนเม้นไม่ได้เรียงตามจำนวนคอมเมนต์เนาะเอาตามชื่อเลยว่ามีมาเม้นกี่คนก็สุ่มกันตามนั้น ถ้าสุ่มแล้วประกาศรายชื่อปุ๊บ จะประกาศตรงที่ในคลิปนี้เลยครับ ใต้คลิปนี้เลยจะปักหมุดไว้เนาะถ้าประกาศแล้วก็ ขอให้ติดต่อกลับมาภายในประมาณหนึ่งวันนะครับ ถ้าไม่ติดต่อกลับมาหนึ่งวันเนี่ย ก็ขอสุ่มใหม่ให้สิทธิ์คนอื่นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แจกให้ฟรีๆ ส่งถึงบ้านเลย ลายสวยมากจริงๆ ไม้ผ่านก็มีวัสดุหลากหลายนะครับ ที่เขาเอามาทำก็มีกระดูก กระดูกของสัตว์ เขาของสัตว์ไม่ว่าจะเขาวัวเขาควายเขาแกะเขาแพะเขาละมั่งทำได้หมด แล้วก็แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็เป็นไม้มงคล ไม้เนื้อแข็งต่างๆ ที่เป็นไม้ที่แบบมงคลหน่อย ไม้พญางิ้วดำไม้อะไรอะหลายไม้เลยอะไม้สักเออขอเป็นไม้เนื้อแข็งก็เอามาทำไม้พันได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาเนาะอยู่กันมาตั้งขนาดนี้ละ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ถ้ามีข้อติหรือข้อชมอะไรก็เมนไว้นะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เนาะตอบกลับทุกเมนเลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับผม